แม้ว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นจะเลื่อนไปจัดกลางปีหน้าแล้วก็ตามที แต่วันนี้มาดูครับว่าประเทศไหนในโลกนี้ที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้พิชิตเหรียญรางวัลโอลิมปิกมาไว้ในครอบครองมากที่สุดครับ มาดูกันครับว่าท็อป สิบ ประเทศที่ได้ครอบครองเหรียญรางวัลโอลิมปิกมากที่สุดในโลกทั้งเหรียญทองเหรียญเงินและเหรียญทองแดง เริ่มจากอันดับที่สิบประเทศฮังการี สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญครับ ขยับมาอันดับเก้าคือสวีเดน สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ อันดับแปดออสเตรเลีย สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เหรียญ อันดับเจ็ดเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียที่ได้เข้าท็อป สิบ ของประเทศที่ครองเหรียญโอลิมปิกเยอะที่สุดก็คือประเทศจีนครับ ห้าร้อยสี่สิบสาม เหรียญ อันดับที่หกอิตาลี ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ อันดับที่ห้าฝรั่งเศส เจ็ดร้อยสิบสาม เหรียญ อันดับที่สี่สหราชอาณาจักร แปดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญ และก็มาถึงอันดับที่สามก็คือเยอรมนี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด เหรียญ อันดับที่สองคือรัสเซีย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ส่วนอันดับที่หนึ่งประเทศที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกสูงที่สุดในโลก นั่นก็คือสหรัฐอเมริกา ที่ได้ครอบครองเหรียญโอลิมปิกทั้งหมดรวม สองพันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญ โดยในจำนวนนี้เป็นเหรียญทอง หนึ่งพันยี่สิบสอง เหรียญครับ และนี่ก็เป็นสถิติ สิบ ประเทศท็อป สิบ ที่ได้ครอบครองเหรียญโอลิมปิกมากที่สุดในโลก ซึ่งตอนนี้ก็ล้วนกำลังอ่วมหนักกับวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วครับ